วันที่สาม ฝนตกจริงด้วย ดูประจำวันสิ อวยพรให้โชคดี คือวันนี้ดูไม่ดีเหรอเอาครับพรุ่งนี้มีแดดออกตลอดทั้งวัน ถ้าบอกวันนี้มันต้องรดน้ำโอ้แจ่มเลยเพราะงั้นเราเคลียร์ทางดีกว่า เคลียร์มันโล่ง โล่งๆหน่อยช่วงนี้ช่วงของการโชคดีเฮ้ยจะแปลว่าโชคดีเท่ากับว่าเราต้องไปตกตกปลาละแต่ก่อนอื่นที่จะตกปลาเราก็ต้องเคลียร์ทางให้ตกแต่งทางเดินหน่อยเคลียร์ทางให้มันสวยงาม ทางดีทางดีเดี๋ยวค่อยกลับมาตกแต่งมันใหม่ไหนๆก็ได้มาสองอันละทำต่อเลยไปตกปลาดีกว่าเพราะปลาเป็นอาชีพที่ให้ตังค์เยอะมากเลยพรุ่งนี้เราดวงดีอยู่ด้วยกลับมาอีกแล้วกับชายหาดนี่เราเริ่มไม่ใช่ชาวสวนแล้วเนี่ยกลายเป็นนักตกปลามืออาชีพย้าย position ไปกับตัวแรก ขอตัวใหญ่ๆตึงๆมาแล้วตัวแรก จังหวะนี้ปลาตัวนี้ไม่ค่อยดิ้น ดิ้นไม่แรงเท่าไหร่ แต่ตัวแรกชิวๆ ซาลีนครับตัวนี้โอ้โหตัวเล็กจัดปลาไม่ค่อยชุกชุม ตัวใหญ่นะ ตัวนี้แน่ตัวเล็กแน่เลยดูจากสภาพที่มันไม่ค่อยดิ้นแล้ว แถมตกง่ายต่างหาก กี่นิ้วโอ้โหเท่าเดิม เฮ้ยขอตัวใหญ่หน่อยอยากได้ตังค์อ่ะปลาตัวดำปลาเฮลลี่ปลาอะไรก็ได้ที่มันติดดาวเงิน ผมก็มาปั๊บ สารภาพปลาตัวนี้ไม่ค่อยดิ้นน่าจะเป็นปลา ซาลีนแปดนิ้วแน่นอน เฮ้ยยี่สิบห้านิ้ว โอเคเลย ต้องลองขายดู แล้วก็ถือว่าโชคดีได้เจอปลาตัวใหม่ โอ้ ซีเจลลี่ เยลเยลลี่หายากทะเลเพราะว่าเนี้ยต้องเก็บไว้อันนี้ไม่น่าต้องขายเพราะว่ามันได้บวกปลาตกหนึ่ง ไม้ได้อีกอันนึง รวดเร็ว ฝั่งนี้ชุกชุม ความแรงระดับนี้ซาลีนแน่นอนอุ้ย แอนโชวีก็ดี ซาลีนโอ้โหเล็กก็ตัวแปดนิ้วงั้นอะ งั้นเดี๋ยวไปซื้อเมล็ด ตกตอนนี้ไปซื้อเมล็ดมาทำมาปลูกสักหน่อยดีกว่า เมล็ดแปดสิบอะอยากลองปลูก ซาลีนสิบแปดนิ้วโอเค ถือว่าคุ้มทุนอุ้ย ใช่เพิ่งย้ายมาทำไมอยู่ถึงไม่ได้ตักฝนเล่าไม่เท่ากับว่าตอนนี้เอ้าใครห้าคนเจอดอกไม้ก็เก็บดอกไม้ ดอกละสามสิบยี่สิบสามสิบ ขายแพงนะอุ้ยลืมไป อย่าเพิ่งปิดนะมาแล้วลุง มาหา ลุงคลิน เอาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปซื้อของซื้อเมล็ด เอ้าปิดทำการวันพุธ ตามหากิน ตอนกินตอนอ่านหอคอยเก็บเงิน คืออะไรไม่รู้ ขายปลาหน่อย ดอกไม้ด้วย อันนี้เก็บไว้ อันนี้ของดี เก็บเลย ใช่อย่างนี้เราก็ขอเคลียร์หน่อย พลังงานเหลืออีกหน่อยหนึ่ง ขอเคลียร์แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ พลังงานยังเหลือ โอเคเหลือสิบหกพอดี พอละ ไหนดูพยากรณ์พรุ่งนี้ใหม่สิ จำไม่ได้ละ พรุ่งนี้ แดดออกตลอดทั้งวัน โอเค ไหนผมกับการวันที่สามเป็นยังไง ดอกไม้สองดอก อุ้ย ดอกสามสิบ ปลาแอนโชวีตัวละสามสิบเจ็ดบาท ถูกแล้วเนี่ย ซาลีน ตัวสี่บาท ซาลีนที่ที่ตัวเล็กยังแพงกว่าอ่ะ ผลยอดรวมคือสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาท วันที่สี่เรากลับมาพร้อมกับเงินอันมหาศาลไปต้นไม้ก่อน อยากเก็บผู้อุปกรณ์จังเลยเราได้ทำงานเร็วๆ แล้วต้นพวกนี้มันโตมาเป็นต้นอะไรนะ น่าสนใจ กรีน คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองหาดูก่อนละกัน หรือว่ามี quest ใหม่ น่าทำกว่านี้ แล้วว่าเราทำ quest นี้กว่า จะส่งแคโรไลน์เนี่ย bye bye ไม่ทำละ แล้วตกปลาดีกว่า เหมือนทางตกปลาจะเป็นทางของเรา เดี๋ยวเงินเนี่ยเก็บไว้ก่อนละกัน เพื่อมีอะไรน่าซื้อในช่วงนี้ แต่ตอนนี้ขอไปจับ Chub สองตัวก่อน พอจับ Chub สองตัวก็น่าจะได้ตังค์มาอีก ได้เวลาออกล่า เพื่อนำเงินเท่าไหร่อ่ะร้อยหนึ่งแล้วได้ปลาด้วย ไป มา ตัวแรก มาแล้วตัวแรก ขอบตัวใน quest น่าเป็นตัวใน quest เนี่ย ดิ้นขนาดนี้ มาแล้ว นี่ เอา มันคือตัวอะไรอ่ะเหมือนจะไม่ใช่ quest นะ เราต้องการ Chub อะดิ ฟึบ เดี๋ยว น่าจะซาลีนอะไอตัวนึงก็เป็นตัวก็ไม่รู้ ตกปลาในทางเดินดูก็ได้ เพื่อเจอปลาที่ว่า Chub โอ้ อ้อง อันนี้คือสาหร่ายที่เราทิ้ง quest ไป แย่แล้ว สี่สิบห้าบาท ฟรีฟรี นี่คุยแล้วไม่เป็นไร ตัวนี้ยังไง จะใช่หรือไม่ Sunfish น่ามี Chub ในนี้แหละ มาละ Chub อุ้ย มีของอะ ของ โอเค ของสำคัญกว่า ปลาที่อยู่ในเบ็ดตอนนี้ Chub ต้นข้าวอ่อนฤดูใบไม้ผลิ ขออีกตัวหนึ่ง พิพิธภัณฑ์คือห้องสมุดปะ ไอ้บ้านที่คนมาอ่านฝั่งขวา มาละ เฮ้ย ตัวนี้มันนิ่มอ่ะ Chub เปล่า Chub ไหม ขอ Chub นะ ชิบ โอ้โห ตัวหนึ่งตัวหนึ่งถ้าไม่มี Chub จะไปลองตกที่บ้านดูแล้ว River Jelly กลับบ้านกันดีกว่าขาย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  เจลลี่ขอเก็บไว้ก่อน Sunfish แยกได้ไหมโอเค เอามาขายเอาตังค์ เราไปตรงนั้นมาแล้วใช่ไหมทะเลมีซาลีน ฮาริบัตแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ไป นี่ไงตรงนี้ตรงนี้นี่นี่เพราะว่าในบ้านเราอ่ะมันมีแต่เศษขยะแล้วตรงนั้นก็มีแต่ปลา sunfish ทะเลก็เป็นอีกอันหนึ่งนี่เปล่า Chub Chub ปลา Chub อู้มันต้องแบบนี้ดิ อะไร กันเนี่ยปลากระพงปลาคราฟไอ้ปลา Chub อ่ะมันต้องมีเฉลี่ยสองถึงสามตัวไม่สองถึงสามพัน ในที่อย่างนี้ ใช่ไหม โอ้โหตัวเดิม เดาว่าเป็นที่เนี่ยแหละ เพราะมีที่นี่ที่สุดท้ายแล้วว่าไอ้ตรงทะเลมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ตรงสะพานนั่นอ่ะมันคือแม่น้ำเดียวกันหรือเปล่าเอ้ยนี่ป่ะฮะ ทุ่มมึงแล้ว มาตัวนี้นิ่งใช่แหละชับไหม ปึ๊บ โอ้โหปลาคาร์ฟเฮ้ยลองเปลี่ยนที่ดู ไหนพลังงานก็ได้นิดเดียวแล้วหวังว่าเป็นปลาชับเดี๋ยวเข้ามาตกพรุ่งนี้ต่อสามทุ่มแล้วอืมเจอที่บ้าน ได้เวลาขายของก่อนนอนอันเนี้ยเก็บไว้ก่อนไม่รู้ว่าของดีไหมถ้าอยากลองขายสักอันหนึ่ง เจอกันพรุ่งนี้ในวันที่ห้า ตกปลาไปเท่าสอง ของปลาได้มาสามร้อยปลาได้มาเก้าร้อยยอดรวมเป็นพันสี่ห้าบาทวันที่ห้า สามพันหกสิบเก้าบาท โอ้ สรุปว่าได้หมามาเลี้ยง แต่ เก็บก่อน เย่มาแล้วไม่รู้อะไรจะขายทิ้งขอรดน้ำก่อนเออมีหมาดีว่าแล้วไหนหมาโอ้ คาวาอี้ อยากรู้อ่ะมันต้องมีแหละตรงเนี้ยชาบอ่ะมันไม่มีได้ยังไงหรือมันเกิดตามฤดูกาลไม่น่าใช่ มาละโอเค มันเกิดขึ้นจากไหนเนี่ยหรือว่า ลองไปลึกกว่านั้นไหมไอ้คนข้อมูลมาบอกอยู่ตามภูเขา ว่านายอยู่แถวนี้เฮ้ยเหมือนเปิดให้บริการแล้วตามภูเขา มาละหวังว่าเป็นปลาชับ ถ้าได้ตัวนี้พอละไปไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไปปลูก น่าจะได้ปลาไอ้นี่แน่เลยธรรมดา เอ้าเอาได้ก็เอาต่อตัวเดียวตัวเดียวบัตรอะไรไม่สนละเอาปลาปลาชับ yes ครบไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วไปหาวิวดี้กันซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อน เราต้องซื้อ เป่าโอ้ต้องการตอนนี้ว้าว เพราะว่าทำอะไรเยอะขึ้นไม้พี่เอานี่ก็เป็นไม้พี่เหรอโปเตโต้แล้วกันสิบอัน พอเรามีเมล็ดข้าวอีกเฮ้ยหมอ เอ้ยอย่าขวางทางโอเคไปหาชื่ออะไรนะวิลลี่มาแล้วครับลุงวิลลี่โอเค โอ้โหได้ตั้งร้อยหนึ่ง คุ้มแล้วคุ้มแล้วไปทำฟาร์มวันนี้ทำฟาร์มถ้าผิดตรงนี้ป่ะ ที่ยังไม่ได้เข้าไปคุยนี่ไง ครบแล้ว potato เดี๋ยวขอขายก่อน เกะกะไปหมด หกอันทำขึ้นมาใหม่ดีกว่า รดน้ำก่อนได้เวลาตัดไม้ เราว่าที่เราจะทำคือฮอช เพื่อความสว่างตอนคืนโอเค ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ด้วยเพื่อหมามาอยู่ข้างนอกก็ว่าจะทำเป็นรั้ว ไข่อันหนึ่งโอเค แล้วทำเป็นทางเดินด้วย น่าจะพอนะเห็นนะ โอ้ my god ไข่อันหนึ่งแปดช่องเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ยแปดบล็อก โอเคคืนนี้ก็คงจบลงเท่านี้แหละมั้งพลังงานเหลือสิบห้าเดินเถอะคืนหน้า ฟาร์มเวลหนึ่ง ประมงเวลสาม ไหนดูรายได้ดิ ภาพรวมรายได้ แปดร้อยสี่สิบสองบาท